สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อนนะครับ ประจำวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2500ขออภัยนะครับ 11 มกราคม 2555 นะครับ มาดูที่หน้าหนังสือพิมพ์ข่าวทันหุ้นกันก่อนนะครับ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นของคุณรณกิจสารินวงศ์จากคันที่กรุ๊ปนะครับ วันนี้แนะนำหุ้นเด่นที่น่าสนใจมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนั้นคือ TICON นะครับ บอกว่าปัจจัยพื้นฐานเองก็มีประเด็นเรื่องในปี 54 ที่ผ่านมานะครับกำไรเองก็ชะลอตัวครับ แต่ก็ยังมีกำไรสูงถึง 580 ล้านบาทนะครับ แต่ไตรมาส 4 อย่างเดียวนะครับที่ลดลง เนื่องจากมีการเลื่อนการรับรู้รายได้ของโรงงานในส่วนที่โดนน้ำท่วมเข้าไป แต่ในปีนี้นะครับบอกว่านับตั้งแต่ไตรมาส 1 จะพลิกกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับ การขายสินทรัพย์เข้ากองทุนที่เลื่อนไปจากปลายปีก่อน จะกลายเป็นการระดมเข้าช่วงครึ่งแรกของปีนี้อย่างเต็มกำลังนะครับราวๆ 4,000 ล้านบาท นักวิเคราะห์เองมองในเชิงบวกทีเดียวนะครับ บอกว่ากำไรของ TICON เองมีแนวโน้มจะพุ่งแรงถึง 84% มาดูที่กราฟเทียบนะครับ บอกว่าก็ลองเปรียบเทียบ TICON กับอมตะดูนะครับ บอกว่า TICON กับอมตะในอดีตกราฟ TICON เองจะวิ่งเหนืออมตะมาตลอด แต่มาต่ำกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้เองทำให้เส้นกราฟราคา TICON ก็ค่อนข้างต่ำกว่าเส้นของอมตะนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ถูกเลยนะครับ ช่วงนี้ทางพื้นฐานก็รองรับคาดปันผลปีนี้จะให้ถึง 9.3% กราฟเทคนิคมีแนวต้านแรกเบาๆอยู่ที่ประมาณ 12 บาททีเดียวสำหรับ TICON นะครับ อีกหนึ่งตัวที่เด็กแนวแนะนำนะครับ นั่นก็คือ TSF ครับ บอกว่าหุ้นตัวนี้ก็เคยโดนครหานะครับจากนักเก็งกำไรจำนวนหนึ่งไม่น้อยนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นออกไปแนวเชิงเก็งกำไรพอสมควรนะครับ แต่บอกว่าถ้าย้อนไปดูในช่วง 3 สัปดาห์นะครับ ราคาหุ้นไม่ลงมากนะครับ ลึกๆก็เพียงแค่ประมาณ 57 สตางค์แล้วก็กลับมายืนเหนือ 60 สตางค์ได้ตลอด แสดงว่าจะมีการตั้งใจรับของนะครับ ถ้าอิงกราฟก็ต้องบอกว่าราคาลงถึงแนวรับแล้วก็เด้งนะครับ ด้าน story ก็มีลุ้นได้เรื่องนะครับในงาน Airport นะครับ ซึ่งกระแสก่อนหน้านี้แรงนะครับ จึงเล่นเรื่องนี้กันล้วนๆ นอกจากนี้มีการประชุมวันที่ 17 มกราคมนะครับ เพื่อพิจารณาออกหุ้นกู้แปลงสภาพให้นักลงทุนต่างประเทศ รวมถึงการแจก warrant ด้วยนะครับ ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ยังพอช่วยสนับสนุน TSF ได้ ดูจากกราฟประกอบนะครับ บอกว่าจะเห็นการไต่ระดับเป็นขึ้นบันไดนะครับ ถ้าคนมองกราฟก็ซื้อเมื่อถึงแนวรับและขายใกล้แนวต้านนะครับ เมื่อ RSI มีสัญญาณซื้อก็เข้าซื้อ มีสัญญาณขายก็ขายนะครับ เล่นรอบสั้นก็ได้รอบยาวก็ดีนะครับ บอกว่ารอบนี้ราคาน่าจะวิ่งถึงประมาณ 75 สตางค์สำหรับ TSF ครับ มาอีกหนึ่งหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ ข่าวหุ้นครับ วันนี้หุ้นเด่นหุ้นดิ่งเช่นเคยนะครับ อย่างละ 3 ตัว หุ้นเด่นนั้นแนะนำมาก็คือไทยนะครับ แนะนำให้เข้าซื้อลงทุนครับ 21.20 บาทถึง 21 บาท 10 สตางค์ ตัวที่ 2 นั้นคือ TVO นะครับซื้อลงทุนนะครับ18บาท10ถึง18 บาท และอีกหนึ่งตัวคือ IRPC ครับซื้อลงทุนนะครับ4บาท42ถึง4บาท40หุ้นดิ่ง3ตัวนะครับตัวแรกบอกว่าให้หาจังหวะขายครับ AS ขอไปนะครับ APCS นะครับราคานั้น5บาท85ถึง5บาท80 ซิปโก้นะครับบอกเข้าเขตซื้อมากเกินไปนะครับ overbought แล้วให้หาจังหวะขายนะครับ3บาท68ถึง3บาท66 TYM ครับเป็นตัวสุดท้ายของหุ้นดิ่งนะครับแนะนำให้หาจังหวะขายนะครับ41สตางค์ถึง40สตางค์ครับและนี่คือทั้งหมดของเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ